สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับมหกรรมซีเกมที่ประเทศเวียดนามกับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งแอดมินเนี่ยได้ยินมาว่าสปีดบอลการเซตของพรพรรณ เกิดปราชญ์เซตบอลได้แบบเร็วมากเร็วจี๊ดเลยนะ บอลหัวเสาที่พรพรรณ เกิดปราชญ์เซตให้กับบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีตีนะครับ เร็วใกล้เคียงกับบอลเร็วของพี่ pleumjit ถิ่นขาวเลยนะครับผม โห ได้ยินมาแบบนี้แอดมินอยากดูมากๆนะครับ แล้ววันนี้แอดมินมีอะไรมาฝากทุกคนกัน แน่นอนครับแอดมินก็มีบรรยากาศการฝึกซ้อม การวิ่งคอร์ดนะครับ วิ่งคอร์ดฝึกปฏิกิริยา ฝึกความคล่องแคล่ว ฝึกความสัมพันธ์ของขา มือ และก็ไหวพริบนะครับ ของเพียวอัจฉราพร คงยศมาฝากทุกคนกัน นี่อยากดูแล้วใช่ไหมล่ะ ไปดูกันเลยครับ